สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมคอคนสร้างฝัน จะมาทักทายสวัสดีและขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม รู้สึกอบอุ่นมากครับ ดีใจมากเลยที่ เพื่อนๆทุกท่านแวะมาเยี่ยมชมมาทักทายห้องเล็กๆของผม พอเลิกงานเหนื่อยๆมาก็เห็นมีเพื่อนทักทายมีเพื่อนติดตาม ถึงจะยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ผมก็ดีใจครับ เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำใหม่เพิ่งหัดทำใหม่ ผมมีเวลาว่างก็แวะไปทักทายเพื่อนๆ ผมจะขอเวลาเขาช่วงเลิกงานขอเวลาแม่บ้านประมาณ2 ชั่วโมง แต่ช่วงนี้ก็จะมีเวลาเยอะหน่อยครับ เพราะว่าผมจะทำงานแค่ครึ่งวัน อีกครึ่งวันก็จะพาแม่บ้านช่วงนี้ก็ปวดหัวเข่า จะพาแม่บ้านไปกายภาพทุกวันครับ ก็เลยมีเวลาไปนั่งทักทายและรับชม และให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่เข้ามา เห็นเพื่อนๆทุกท่านที่มีคนติดตามเยอะๆโอ้ผมก็ดีใจ วันนี้เห็นมีช่องหนึ่งครับ คุณพี่อะไรนะ คุณพี่ตลอนทัวร์อะไรครับ เห็นพี่เขาได้รับพินได้รับจดหมายอะไรนะครับ ที่ผมก็ยังเรียกไม่ถูก ไม่รู้เขาเรียกว่าไง โอ้ดีใจจังเลย เมื่อไรจะเป็นคิวผมสักที <laughs> มาดูช่องของตัวเอง โอ้ยยังสงสัยยังอีกไกลครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะเรียนรู้หัดตัดต่อวิดีโอ เรื่องเอฟเฟกต์เรื่องอะไรผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ หัดลองผิดลองถูกอยู่ จับมุมกล้องมุมอะไรก็ยังไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ครับ ก็ใส่ได้ไปทักทายช่องของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ไปดูว่าช่องนี้เขาตัดต่อยังไง เขาใส่เอฟเฟกต์อะไรยังไง เขาตั้งมุมกล้องอะไรยังไง แล้วเขามีการทักทายอะไรกันยังไง ผมก็จะเก็บความรู้เก็บข้อมูลเล็กๆเหล่านั้นแหละครับ มาพยายามมาเรียนรู้ แล้วก็มาศึกษาทางแอปการตัดต่ออะไรต่างๆนานาครับ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เห็นมี เพื่อนๆที่ ยัง เดินสูสีกับผมก็ยังมีผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ จับมือกันนะครับอย่าทิ้งผมนะครับ อันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ